รอบนี้ไม่เป็นละลันจวนเป็นอะไรดีเป็นสมอนสีดีกว่าไหมนี่แหละกินจิ้งหรีดไอ้หิ่งห้อย
อะไรอะ
เดี๋ยวก่อน
อันนี้พังได้ไหม
คุณหมอมีใครเลือดน้อยไหมครับตอนนี้รู้สึกบาดเจ็บนิดหน่อย
ไหนคะคนไหนเลือดน้อยคะ
ผมเองครับ
อ๋อมันจะเจ็บนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นก็
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้นัดเดียวตาย ไม่เป็นไรค่ะคุณหมอจัดการให้แล้วค่ะ
ใจเย็นอย่าเบรก
ผมน่ะ
อ๋อบาดเจ็บเหรอคะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
อ้าว
รักษาเรียบร้อยค่ะอ้าวเลือดคุณไม่เต็มนี่เอ็ดก้า เลือดไม่เต็มนะคะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวแป๊บนึงนะ
ด้านหลังด้านหลัง หันหลังไปหันหลังไปหันหลังไป
ขอเปลี่ยนตัวแป๊บนึงนะคะ
เนี่ยนะ
ตกใจตัวนั้นนั่นแหละ
อ๋อเนี่ยนะ
รอบนี้ไม่เป็นละลันจวนเป็นอะไรดีเป็นสมอนสีดีกว่าไหมโอ้เป็นหน่วยแพทย์เคลื่อนที่เดี๋ยวนะ
ทำไมอะพี่
ขอ skin เลิศๆนี่แหละ skin จิ้งหรีดไอ้หิ่งห้อย
อะไรอะเครื่องสังเวย
อ้าว
แหกว้า กำลังจะบอกว่าฆ่าฉันทีก็ไม่เป็นไรโอเคมา
เอ๊ะเปิดเปิดไฟ
เดี๋ยวได้ไหม
สมอนสีมาแล้วค่ะ
โล่งแล้ว
อะไรอะ
สวัสดีสมอ
sacrifice trap everywhere need help
กับดักเต็มไปหมดเลยช่วยด้วย
it is watching us
เออ
อ้าว
ไม่เปิดประตูทำไมเราไม่
ไม่ได้เปิดประตูทำไมอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้เปิดมันเป็นระบบ auto
เอาเหรอไหนอะ
มันคือประตูเซเว่นนะ
จริงเหรอ
โอเคเลย
ออกมาแล้วทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีไอ้นี่มีไอ้นี่เขาบอกว่าเขาล็อกล็อกขังอะไรไม่รู้เอาไว้อ่ะ
ฮะ จริงเหรอ ฉันว่าต้องเป็น
เขาบอกว่า
ห้ามจับ engine engine ไหนวะ
เอออุ้ย
อุ๊ยอา
เอ้ย ไม้เธอทำอะไรน่ะ
มือปืนลั่นปืนลั่นปืนลั่น
เขาบอกว่า
เดี๋ยวเธอ
ถ้าพวกเราอยู่ในนี้เราจะปลอดภัย
จริงเหรอ
อย่าไปจับ engine อ้าว
โอ้โหแล้วเลือดเลือด
อ้าว
เลือดหนูนี่กระเซ็นใส่ตัวสอนหมดเลย
เออไม่เป็นไรหรอกไปงั้นเราไปกันเถอะสำรวจวันนี้เราต้องเจอเกรซให้ได้เลย
มาเร็ว มาเร็ว โอ้อย่า โอ้นี่มันศพแล้
อะไรอ่ะ he fail do not เอ้ยเสียงใครอ่ะเฮ้ยเสียงใครอ่ะ
ว
ว้าย
มีเสียงกรีดร้องด้วย
เสียงน้องโดนต่อยเนี่ยพี่
อะไรวะ
เขาบอกว่า
เขาบอกว่า
ไอ้นั่นน่ะมันเป็นความผิดพลาดหมอนั่นเป็นความผิดพลาดอย่าอย่ามาโทษฉันล่ะ
อืมก็ไม่ใช่ว่าไอ้ไอ้เนี่ยมันพลาดโง่ลงไปตกเองอย่ามาโทษฉันเหรอ ไอ้นี่มันโง่ตกลงไปเองอย่ามาโทษฉันนะอะไรเงี้ย
แผนผังอะไรกันนี่
ไหนแผนผังไหนอะร้านยุน
บูปิ้นบูปิ้นน่ะเนี่ยบูปิ้นน่ะ
บูปรินนาคนที่อัจฉริยะพอที่จะเขียนอะไรอย่างนี้ได้มันมีอยู่คนเดียวนั่นก็คือ หรือว่า อ้าว
อ้าว
นี่ก็เปิดไปไม่รอกันเลยเนี่ยฮะ ว้ายว้ายว้าย
Although they call me crazy, I care not, for thou art my helper, my strength, and my savior.
เฮ้ย
มาจากไหนวะ
เฮ้ยมาไงอะ
อ้าว
เออ
มา
เอาตายเลย
อ้อ
เอาแล้วเราต้องฆ่าเขาจริงๆหรอเขาเขาเขามาอธิบายอะไรให้เราฟังก็ไม่รู้ว่า
ปะ
เอ้าพี่นีนค่ะทำไมอะเขาบอกว่าว่าแบบเขาบอกว่าเหมือน
ฆ่าทำไม ว่า
I will be your savior อะไรสักอย่างหนึ่งด้วยอะ
พี่
อ้าว
พี่พี่จะบอกว่า
ว่า
พี่พี่เสกมา
ว่าแล้วว่าแล้ว
อ้าวนั่นไงไอ้นินไอ้ชั่ว
กดกดกดผิด
เอาล่ะมีทาง
มันจะเอากล้องขึ้นมาน่ะ
มีทางสองทางให้เราไปครับคือห้องห้องนี้
สองทาง ดิฉันชอบซ้าย
กับห้องนี้
เออ
มือค่ะดิฉันขอเลือกซ้ายคนอื่นว่าไงคะ
ใช่
สมรสีขอเลือกซ้ายค่ะ
แต่ว่าซ้ายหนูมีรหัสด้วยอะแป๊บนึงนะ
เดี๋ยว
คือ
ผมไปไหนก็ได้
สมรสีขอถือคาเมล่าแป๊บนึงค่ะ
ฉันจะบอกว่าพวก
A B
ว่า
นายไม่เคยดูหนังผีกันหรือไงฮะเพราะถ้าไม่แยกกันมันตายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราจะไปด้วยกันไม่เคยดูหนังผีกันหรือไง
ทำไมเหรอ เออ นั่นน่ะสิพวกนี้ไม่เคยดูหนังผีเหรอฮะ
E
รอสมรสีด้วยสิคะตกลงไปไหนก่อนตกลงไปไหนก่อน
เอาไป
E
ผมคิดว่า
ว่าว่าไงคะ
เราไปดูแผ่น
อุ้ยเสียงอะไรอะ
เสียงอะไรน่ะ
เสียงอะไรอะ
ใครทำอะไรแตกน่ะ
กลัวกลัวจังเลย
เพราะงี้แหละฉันถึงได้บอกให้ไปด้วยกันยังไงล่ะ
นั้นเราไปดูแผ่นรหัสกันก่อนไปดู
โอเคค่ะ
เรา
ว่ามันคืออะไร
ไปด้วยกันก่อน
ไปค่ะ
ไปดูกันเถอะ โอ้โห
โอ้โหอ้าว
นี่ไง
อีไม้เดี๋ยวมันจะโดนนะอีไม้เนี่ย มีรหัสตรงนี้ด้วย
เออมันจะเหมือนมีรหัสหนึ่ง
อุ้ยตรงนี้ก็มีอ่ะ
อะไรอะ
ผมไม่เข้าใจรหัส
เขาบอกว่าวน alphabet อะ reverse alphabet อะ
Reverse Alphabet
A B A B C เดี๋ยวนะ
ชิบหาย แล้ว
A B C D D ไม่มี
แล้วมันกรอกตรงไหนอะรหัสอะ
สำหรับ
นี่ไงครับ
นี่ไงข้างหน้านี่ไงสำหรับคนไอคิวสูงไงเพราะฉะนั้นแหละฉัน
นี่ไง
อ๋อ
ลาก่อน
A
เออดีนะเราฉลาดพอเพราะฉะนั้นลาก่อน
A อันนี้ B
เอ้า เดี๋ยวก่อน
B
นั้นเดี๋ยวห้องนี้เนี่ยเราต้องมาเรียนรหัสผ่านกันนะ ถ้าเกิดว่าเป็น Alphabet Reverse แล้วก็เราจะต้องเรียงตั้งจากตั้งจากเลขหลังสุดไปหน้าสุด
อ่ะฮะ
B
เออเดี๋ยวนะ alphabet มันก็ต้องเป็นมันก็ต้องเป็นตัวตัวอักษรสิรัน
ตัวอักษรใช่แล้ว
อืม
ต้องเรียง A
อุ้ย
B
ฮะ
A B C
ว่าไง เกิดอะไรขึ้น
เราต้องเราต้องใช้
D
notepad แล้วแหละรัน
ได้
เดี๋ยวพี่จะเป็น
อ้าวใครช้า
รัน
คนบอกเองว่าอันไหนเป็นอันไหนอะ
เฮ้ย
A B C D
นี่ ทางด้านของแอนดรูเขาเริ่มแก้ไขแล้วเราไป
E
เอาเหรอ
นั่งดูเขาดีกว่า
ไปเราจะนั่งดูเขา
อืม
นั่งดู เนี่ย
ขอดูหลังเอ็ดการ์รอแล้วกันนะ
D อยู่ไหนวะ D
Five minutes later.
แป๊บนึงนะ
คือศูนย์สี่หนึ่งห้า
โอเค
อืม
แล้วก็เก้าแล้วแล้วก็ย้อนกลับมาก็คือเก้าห้า
อืม อืม
เก้าเก้าห้าอะไรวะเดี๋ยวนะเก้าห้า
ให้กำลังใจ
หนึ่ง
ไอคิวน้อยให้กำลังใจอยู่
เก้าห้าหนึ่ง
ค่ะ
สี่
เก้าห้าหนึ่งอะไรนะ
ศูนย์เหรอ
ส่องไฟให้กำลังใจค่ะ
เก้าห้าหนึ่งสี่ศูนย์
ฮะเฮ้ยเปิดได้แล้วเฮ้ยเก่งจังเลยค่ะ
เฮ้ยได้เรียบร้อย ได้เรียบร้อยแล้ว
ข้างในมีอีก
เก่งจังเลย
ข้างในมีอีกอ่ะ
ข้างในมี
ม
อันีนี้คืออะไรอ่ะ
มันเป็น puzzle เหรอ โอ้ มันเป็น โอ้ ดูเลขนี่ไง มันมีรูปอันนี้ไง ที่มันเป็นสี่เหลี่ยมอะไรสักอย่างเนี่ยในหมดเลย
ไหน
ใส่ให้ตรงกันเหรอ?
สามกลม
เฮ้ย
สามกลมกลมเหลี่ยมหมู
โอ้โหหยิบได้ด้วยหยิบไงอ่ะ
วางก่อนกด E ครับ อ๋อต้องมาวาง
เช็ด
เอามาวางเหรอ เสียงใครทำอะไรตก
เปล่านะ ฉันตั้งกล้องเฉยๆ
ใช่เปลี่ยนของแค่นั้นแหละเออ
เนี่ยฉันแค่มาตั้งกล้อง
อ๋อตั้งกล้อง
ฉันตั้งกล้องเฉยๆ
อันนี้คือ
อ๋อ
เอาไปใส่เหรอหรือยังไงหรือเอามาวาง
เราต้องหยิบป่ะเนี่ยแป๊บนึงหนูลองก่อนนะแป๊บนึงนะ
อืม เอาเลยค่ะ เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ
อ๋อ อ๋อต้องหยิบมันต้องหยิบใช่พี่มันต้องใช้ตัวหยิบ
อ่ะกดกด E ได้เลยอะไรกด E ได้เลยไม่ต้อง
อ๋อกด E ได้
กด E ได้เลยใช่ใช่
อุ๊ยไอ้ก้าถืออะไร
เอ๊ะ
เอ็
มา
แต่ถ้าห้องนี้มันเป็นห้อง
ดก้าถืออะไรมาลูก
สี่เหลี่ยมอ่ะ
ที่ต้องไข puzzle ไปเรื่อยๆทำไมเราไม่ไปห้องตรงข้ามก่อน
อ้าว ทำไมอ่ะ อยากไข puzzle มีคนมีชนมีคนช่วยไขไง
อ๋อนี่ไง
ฮะ
นี่ไงสามเหลี่ยมมันคือนี่ไงสามเหลี่ยมคือสามเนี่ย
ลวงไปแล้วอ่ะอ้าวไม่นะเตะออกไปทำไมไม่
เฮ้ย
อ้าว ไม้
ฉันขอโทษฉันขอโทษ
ไม่ช่วยเองทำให้เป็นภาระอีกไอ้ไม้
เอาสามเหลี่ยม
อ้าวขึ้นไป
<laughs>
Five minutes later.
เอ๊ะ อันนี้คืออะไรอะ
อ๋อมันเป็นปุ่มเปิดประตู รู้สึก
Breakable เขาบอกว่าพังได้ข้างในเหรอ
อ๋อตามตาม
วิถีคนโง่ฮะ
ตามแฉกป่ะตามแฉกป่ะ
ใช่ตามแฉกพี่
แฉกไงสี่นี่ไง
ทุกคน
อานี่เลข
สี่เหลี่ยม
วิถีคนโง่พังประตู
ห้าอยู่ ผีคนโง่
นี่ไงตามแฉก
<laughs>
อ่ะแล้วก็
ได้ปะ
อ่า
เปิดได้แล้ว
เฮ้ย เก่งจังเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งก่อนอย่าเพิ่งก่อน
อันเนี้ย
ฮะ
เราไปห้องฝั่งตรงข้ามนู่นก่อนไหม
อ้าว อ่ะๆก็ได้ไหนๆเราก็ไขได้แล้ว
ไม่ไป
เราก็กลับได้อยู่ใช่ไหม เออ ไป
น่าจะได้สักพักล็อก
สมอนสีว่าเราไปกันดีกว่าค่ะ โง่ขนาดนี้ไม่น่าจบแพทย์มาเลยนะสมอนสี <laughs>
เอาโอ้โหความหน้ามีความตายหนูย้อนกลับแล้วไปก่อนแล้วพี่เจอกัน
ได้
โอเคกลับก็ได้
แล้ว แล้วเจอกัน
บาย
ไปไหมไป
พี่ไว้เจอกัน
ไม่
ไว้เจอกันนายเนี่ย
ไปเดี๋ยวนี้
ไม่เธอก็ไปสิ
ไม่ไม้เธอนั่นแหละ
มาเร็ว
ไปไหน
เอ็ดก้ามาหาฉันเร็ว
เอ็ดกาคุงมาเร็ว
โอ๊ย
ไปด้วยไปด้วย
อย่าบล็อกฉันสิ
ไปด้วย ไปด้วย
อย่าบล็อกฉันสิ
Bloody block
อ๋อ
ตรงนี้อะไรเนี่ย
Unbreakable
breakable อ่ะ
ขอบคุณหนึ่งร้อยดาวจากเรน
อ๋อ อ๋อทำลายกล่อง
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บ
อ๋อทำลายกล่อง
เจ็บเหลือเกินครับ
นี่แน่ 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 โอ้
เฮ้ยทางนี้มีทางอยู่ป่ะเนี่ยโอ้ย
อ้าว What's next
มันกระโบงไหมล่ะ
นี่ไง พังแม่งเลย
โอ๊ย
เออ นี่
โอ้
อ้าว
เฮ้ย
อุ้ย
ฉันเห็นเกรซเดินหนีไปทางนั้นน่ะ
เสียง นั่นมันเสียงอะไรกันน่ะ
นางเกรซกลับมานี่เดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
มีมีเดี๋ยวก่อน
อันนี้พังได้ไหม
คุณหมอมีใครเลือดน้อยไหมครับตอนนี้รู้สึกบาดเจ็บนิดหน่อย
ไหนคะ คนไหนเลือดน้อยคะ
ผมเองครับ
อ๋อ มันจะเจ็บนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นก็
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย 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 โอ้ย โอ้ นัดเดียวตาย ไม่เป็นไรค่ะ คุณหมอจัดการให้แล้วค่ะ
ครับ คุณหมอขอบคุณครับ
ได้เลยค่ะ
ใครเป็นอะไรไหมแอนดรูเป็นอะไรหรือเปล่า
ผมไม่เห็นช็อตเด็ดกีฬาเด่นเลยครับ
โอ้โหเมื่อกี้หน้าไม้แบบเล็งอย่างแม่นเลยอะ
ใครเป็นอะไรหรือเปล่า
ลากหัว
เอาละตอนนี้
โอโอนะ
คมๆ
ติ๊กโอ้
โอโอนะ
กอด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 
โอโอนะโอโอนะ
อ๋อ
ไม่เป็นแล้วหมอกูจะไปเป็นนายพรานยิงแม่นขนาด
โอโอแล้วนะ
อยู่ดีๆแม่งทะลุกำแพงว่ะ
นี้
โอโอนะ
อะไรนั่นเลย จะเราสองคนเจอแล้วคนอื่นต้องเดินนำแล้ว
เออพี่
แล้วเมื่อกี้ใครให้เดินไปคนเดียวแล้ว
หนูแค่สำรวจแค่เพราะว่าหนูจะบอกว่าตรงเนี้ยมันดูพวกเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออ
ไหม ไหม เดี๋ยวก็ไข่ศูนย์ฟองหรอก
บอกว่ากลับ เฮ้ยข้างหลังเฮ้ยอ๋ออ๋ออ๋อ
ไหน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 
อะไรอะไรอะไร
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไหนไหน
อะไร
มุมมุมกล้องเอาโทษโทษโทษ
ฮ่าฮ่า
อ่าอ่า
ฮ่าฮ่า
เอาข้างหน้ามันทางตันนี่
นี่ไงนี่ไงทางนี้ไง
ไหนไหนไหนอ๋อ
เอ้ยแต่ประตูนี้ไปไม่ได้เหรอ
น้ำ
น้ำอีกแล้วฉันเจอเกรซเกรซมันต้องอยู่ในนี้แน่เลยนะเกรซออกมาในนี้นะอ้าวเฮ้ยไปไงวะน่ะเฮ้ย
อะ วิ่งเร็วเข้าคุณหมอวิ่งทุก
เอ็ด
วิ่ง
คนวิ่ง
การ์
มาเร็ว
เอ็ดการ์
วิ่งไงอ่ะ
เอ็ดก้า
กล้ากดชิป
วิ่ง
วิ่งแล้วกระโดดวิ่งแล้ว
กดชิป
วิ่งกดชิปแล้วกระโดดชิปแล้วกระโดด
กระโดด วิ่งกระโดดวิ่งกระโดด
ฮึบ
เออ
เออชิปแล้วกระโดดชิปแล้วกระโดดอ่ะโอ๊ย
เฮ้ยน้ำกรดนี่นะ
คุณหมอเดี๋ยวนะอะไรผมอ่ะเป็นทหารรับจ้างเอออย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตี
ใจเย็นอย่าเมเท
ผมผมน่ะ
อ๋อบาดเจ็บเหรอคะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าตีอย่าตี
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
อ้าว
รักษาเรียบร้อยค่ะ
อ้าว ค่ะเอ้ยคุณหมอ
คะ
แล้วผมจะบอกว่าผมมี first aid
อ้าวเลือดคุณไม่เต็มนี่เอ็ดก้าเลือดไม่เต็มนะคะโอเคค่ะรักษาเรียบร้อยเหนื่อยจังเลยอ่ะอ้าวอ้าว
คุณคุณหมอผมจะบอกว่าผมมี first aid
คุณหมอคะดูเลือดคุณไม่เต็มนะ
จริงๆแล้วผมมี
เลือดดิฉันเต็มค่ะเลือดดิฉันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อะ
ไปรับเลยนะไปรับเลยนะไปรับเลย
แอะ
เออ
นะ
มาแล้วเอ็ดก้าฉันมาแล้วมา
พี่อยู่ไหนอะพี่
พี่พี่อยู่ประตูอ่ะ
พี่
อ่าเอ็ดก้าตามฉันมาเออเออออกไปไงวะ
เออ เอา
กี่
โอเคไปไปกันค่ะ
What is that?
หน่วยแพทย์มาแล้วค่ะมีใครเลือดไม่เต็มไหมคะ
First aid ของทหารรับจ้าง
มีเออ
อ่าเอาอะไรเลือดเอ้าคุณหมอคุณหมอ
เออ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวฉันรักษาตัวเองได้ค่ะ
นี่นี่นี่ผมรักษาให้นี่นี่ผมรักษาให้
first aid ค่ะ
first aid first aid นี่นี่
ไหนคะ
อืม first aid first aid ถอย
ไหนคะวางหน่อยค่ะวางหน่อยค่ะ
เอาได้ครับ
เอาได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะเข้าไปเลยค่ะเข้าไปเลยค่ะ
<chuckles>
เข้าไปเลยครับ
ไม่แน่ใจเหรอไม่แน่ใจเหรอ
เอาเหลือไข่หนึ่งฟอง คนเหลือไข่หนึ่งฟอง
คนเหลือไข่หนึ่งฟอง
ฉันจะถอดหนึ่งข้างที่เหลือของฉันจะปาไปเช็คดูนะทุกคนดูไว้
ให้ โอเคค่ะ
โยน sticky bomb
เสียงอะไรอ่ะอุ้ย
อ๋อนั่นก็ไม่เหลือไข่แล้วดิอย่างเงี้ย
ปาไปหมดแล้ว
ก็ไม่เหลือแล้วสิ
ว้าว้า
ตกใจ
โอเคเราสามคนโดนละเหลืออีกสองคนยังไม่โดนนำ
เออ เออ
นำสองคนยังไม่โดนนำ
เออ
ดิดิฉันสินะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะทุกคนตามดิฉันมานะคะดิฉันไม่ได้กลัวอะไรค่ะไม่กลัวจริงๆไปทางไหนวะ
ถึงหน้ามาขนาดนี้ไม่กลัวก็บ้าแล้ว
อุ้ยเสียงอะไรคะฉันได้ยินเสียง
ไม่ทราบครับ
วิของกด
ตลอดจากมือไม่ได้เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยตรงนี้ไปได้ไหมคะอันนี้คืออะไรอะคะ
เรา
เฮ้ย
เอ้ยอ้าวระเบิดดีว่ะนึกว่าฝาท่อน้ำ
เทช่างเลย
ก็ว่าอยู่น่าจะเป็นมาอ้าว
อ้าวโดรีเม
อย่าดึงประตูครับอย่าดึงประตูครับ
อินามนันโดรีเม
โดรีเมสวัสดีทุกคนค่ะ
ไปพี่
พี่พี่นึกว่าเป็นฝาท่อน้ำ
หนูกำลังจะเปลี่ยนไปโคบาแล้วอยู่ดีหนูก็ยกไอ้ด้านเฉยเลย
เฉยเลยอ่ะเงี้ยว
กระโดดมาพี่จี้
โอเค
เออ
พี่ first aid first aid
ฮะ
โอเค
มาเอา first aid
เอชเอชพี่จี้ไปเร็ว
หลัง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 อ่า
เอ็ดมาเออ
อ่ะมีคนเลื่อนไม่เต็มเหรอคะให้ดิฉันช่วยไหมคะ
มาแล้ว คุณหมอหยุดคุณหมออย่าคุณหมอใจเย็นก่อน
โอเคค่ะโอเคค่ะ
รักษายังไงวะเนี่ยรู้ตัวอีกทีไปโลกหน้าเลยนะเนี่ยนั่นแหละ
เอ่อ <laughs> ก็เลือดเต็มไง
โอ้
เอ้ยแต่เมื่อกี้ระเบิดไปแล้วนะ
<clears throat>
ครับ
แล้วไงต่อวะอ๋อนี่ไงมีทางไปเห็นไหมโอ้นี่อยู่นี่ทางไปอยู่นี่
ก็ไม่รู้ เชิญครับคุณสมศรีสมร
ไม่กลัวหรอกนะ
เฮ้ยข้างหน้ามีอะไรอะ
เฮ้ยโดนเขาบอกอย่าไปยุ่งกับ
อะไรอะ
engine
ใจเย็นนะเอ็ดก้า ได้
I am the door between you and
ได้
ฉันไม่กลัวหรอก
them
ได้จะทำทุกคนตาย
นะ
อ่ะเข้าไปไม่ได้ครับคุณหมอ
กันหมด
คะ
ฉันไม่กลัวหรอกนะ
ดู ดู
เอ็ดการ์คุง
หันหลังมาดูหันหลังมาดูเอ็ดก้าเดี๋ยว
คะไหนอะ เอ็ดการ์
ฉันไม่กลัวหรอกนะ
เอ็ดการ์ทำไมทำอย่างนั้นล่ะลูกฮะ
อ่ะมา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 เดี๋ยวเดี๋ยวสติแตกไว้ก่อนอ่ะให้อันนี้มามา
ค่ะค่ะ เออเฮ้ยเสียงอะไรอะ
ติดไฟหย่อนใจติดติดไฟให้ติดไฟให้
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคอุ้ยประตูเปิดแล้ว
อ่าติดไฟให้ ติดไฟให้หย่อนใจหย่อน
ติดไฟแล้วประตูเปิด
ให้หนูเปิดเองพี่
ไหมฉันว่ามันเป็นอะไรที่มันคุ้นๆมากเลยน่ะนายคิดเหมือนฉันไหมอะ
อะไร
เธอคิดไปเองแหละเธอคิดไปเอง
มันย้อยมันไข่ของเธอเลยทำไม
เธอรู้ได้ยังไงกันเธอมุดเข้ามาดูอย่างนั้นน่ะ
<laughs> ทุกคืนเลยไหม โอเคโอเค
เชิญครับคุณศรีสมร
สมอนสี
เอาหิวจุง
อุ๊ย สวัสดีนะคะตายหรือยังคะโอเคตายแล้วค่ะมันตายแล้วค่ะอะไรอะ
เอ้า เขาบอกหิวจังเลยอ่ะผมต้องกินเธอจริงๆ
happy happy อืม
อยากกินเธอก็ยังหิวอยู่ดี
เอางี้จริงเหรอแสดงว่าแซ่บไม่พอถ้าลงมากินเรานะอิ่มเบียนชาติหน้าเธอเลือกผิดแล้วอะไรถอยพวกนี้อ่ะต่อไปค่ะ
เชิญครับห้องนู้นครับ
อุ้ยอะไรอะไร
อเลนอเลนอย่านำอเลนอเลนโดนอีกแล้วอเลนมีเงามีเงาดำๆวิ่งผ่านพี่
อะไรเป็นไร ฮะ แล้วทำไมมันไม่ผ่านคนเดินไปเดินมาแบบฉันว่างง
เพราะเมื่อกี้เงาดำๆมันก็ผ่านพวกเราไปนะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่มีใครมองเห็นนอกจากเลนแถวเมื่อกี้เนี่ย
พี่คิวเขาเปิดประตูอยู่ไงเลยไม่เห็น
เฮ้ย
เสียงอะไรอ่ะเอ้ยมันห้องเดิมนี่นาของ part แรกอ่ะที่มีคำว่า die ใช่ไหม
เอ๊ะ
ใช่ไหม
เออ
อ๋อนี่ไงอ๋อมันอีกทางนึงอ่ะรันห้องเนี้ย
เราจะไปจะไปกันเลยดีไหม
เรายังดูห้องเดิมไม่เสร็จเลยนะไปดูก่อนไหม
แล้วไปดูห้องเดิมมันก่อนดีกว่า
โอเคโอเคโอเค
อย่าซื่ออย่าดื้ออย่าซนเนี่ยคุณ
คือคือเราจะมาดู jump scare ต่อเหรอพี่
เอาเราก็ต้องสำรวจให้เสร็จไง
คุณสมรศรีเขาเดินเออต้องมา
พี่เริ่มกระตุกแล้วเหมือนมันโหลดอะไรสักอย่างอยู่อะ
โหลดผีโหลดผี
อ้าว
ไม่ไหวแล้ว
พี่ศรีสมรถือปืน
เฮ้ยไม่ไหวแล้วเหรอ
โคตรเถื่อน
อุ๊ยอุ๊ยพลังชีวิตลดค่ะ
อ้าวคุณหมอคุณหมอผมมีผมมี
มัน ไหนคะ
หลังครับคุณหลังคุณครับหลังคุณ
อ๋ออยู่นี่โอเคค่ะขอบคุณค่ะอุ้ยเสียงอะไรวะเสียงอะไรวะอุ้ยมันกระตุกมากเลยอะอุ้ย
เสียงใช้ยังไง
do not
อย่ายุ่งกับเขา
bother him ทำไมเขานี่คือผู้ชายใช่ไหม
เดี๋ยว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 ทุกคนหยุดก่อนเดี๋ยวเขา
อุ้ย เฮ้ยฉันเจอผู้ชายจริงๆด้วยค่ะ
เขาบอกว่าเขาขังตัวอะไรที่แบบเราไม่ควรจะไปเปิดไว้ใช่ไหมลืมหรือยังตอนแรกอ่ะ
ว่า
อ๋อเออใช่ครับ
ใช่ต้องต้องใช่แน่ๆต้องใช่แน่
แต่ฉันเห็นผู้ชายในนั้นนะ เราต้องช่วยเขานะ
เอาช่วยเปลี่ยนปืนดูปืนนั่นสิ
เธอ เธอ
Nope.
อุ้ยไม่โดน เธอ
Nope.
อุ้ยไม่ตายด้วย
แดริวแดริวแดริว
เธอเธอ โอ้ สบายดีหรือเปล่าคะคุณ
โอ้โอ้ยโอ้ยเข้าไปดูเข้าไปดูมีคนยิงมีคนยิง
เป็นอะไรมากไหมคะ คุณคะ
อย่าบอกนะอย่าบอกนะ
จะเป็นแม่นแล้วนะคะ
お前はもう死んでいる。何？
จะหันมาแล้วก็แบบ
ว้ายเหี้ย ว้ายตาย เฮ้ยตายจริงด้วยอ่ะ
เอาเร็ว
อ๋อ
จู่ๆพี่ก็ตายอ่ะ
มีคนตาย
เอา
อ้าวตายหมดเลยเหรอ
ไม่
พี่อะตายคนเดียว
อ้าว มันหันมาแล้วพี่ก็ตายอ่ะ
ไปรับแป๊บ
พี่งงมาก
ไปรับแป๊บ
งง
จี จี โอ จี จี โอ
<laughs>
โอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยิงกันตั้งหลายนัด
เราไปเล่น
ไม่ตาย
ปาลูกบอลน่ารักน่ารักกันบ้างไหม
อะไรนะ อะไรนะคะ
ปาลูกบอลไงเราไปเล่นบอลปาลูกบอลกันบ้างไหม
ปาลูกบอล เอ้ย เดี๋ยวเอาบทนี้ให้ผ่านก่อนสิ ไหนไปทางไหนอะ
ปาลูกบอลต้องมีโมเดลนะปาลูกเอ้ยพอพันไหมพอพันไหม
พอพันมัน
มันเหลือประตูอันสุดท้ายแล้วอ่ะ
มันใช้โมเดลไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
โถงสุดท้าย
โมเดลไม่ได้เหมือนกัน
ตัวโถงสุดท้าย
อันสุดสุดท้าย
อันนี้ปิดไปก่อนดิ
ฉันโดนแล้วนะคะ มีใครยังไม่โดนบ้างคะ
เหลือคนเดียวครับ
แล้วนี่อะไรเนี่ย
เดี๋ยวคนเดียวอ่ะ
ทำลายได้ไหมเนี่ย
แย่แล้ว
<laughs> แย่แล้ว
เหมือนจะไม่ได้นะคะ
ประตูห้องนี้ครับ
ไหนดูสิ
เจอเลยเอ็ดก้า
เอ็ดก้าค่ะ
โอ้
อะ
อ่ะ
อะ
มีมีขึ้นว่าต้องต้องบูชายันครับขวามือ
เอ็ดก้าอยู่ไหนอะ มันกระตุกอะ เหมือนโหลดอะไรสักอย่างอีกแล้วอะ อ่ะเข้าไปก่อนเลยไหม
โหลด
ฉันติดนายน่ะ
ใครใครใครจะเป็นคนโดนบูชายัน
ไหนบูชาอะไรวะ
นี่ไง sacrifice
โอ้โห เอ็ดก้า
สมรศรีคิดว่า สมรศรีทำชั่วมาทั้งชีวิตแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นสมรศรีคิดว่า อีไม้มึงเข้าไป
เอ้ย
เข้าไป เหลือไข่หนึ่งฟองไม่ใช่เหรอ
ไม่มันไม่ใช่ฉันเอ็ดก้านาย
ไม่สิ นายสิ
ไม่เอ็ดก้านาย
นายอย่าทำเอ็ดก้าสิ
ไม่เอา
บ้าเอ้ย
แปะ
นายนั่นแหละเข้าไป
ฉันมาแล้ว
ไม่นะนายอีฟ ไม่ ไหนอะ
ฉันมาแล้ว
<coughs> ไหนอะ
เอาแล้วเข้ามากันหมดเลย
เอ๊ะ หรือว่า สมรศรีคิดว่า
อ๋อเดี๋ยวก่อนชุดใจเย็นก่อนไม่ได้
ดิฉันว่าใช่ ตายยัง
ตายฟรี
อ้าว
ใน
ไป
ตายฟรี กดตุ่มนี่หรือเปล่านี่ไง
อ๋อแล้วอ๋อ ต้องกดตุ่มเหรอ
เปล่า
<coughs> ดิฉันว่าใช่นะคะ
ใช่ใช่พี่
เออจริงด้วยอ้าว
เออ กด <laughs> ตายฟรี
บ้าเอ้ย
บ้าเอ้ย ทำไมมาไวจังเลย
เอาแล้วทำไมหนูตายอีกรอบเหรอขอโทษละ
ใช่ พี่รออยู่
ไม่เป็นไรเอ็ดก้าฉันฉันเข้าไปได้
นายกล้าหาญมากเอ็ดก้า
ไม่พี่จี
เอ็ดก้า
ฉันจะเข้าไปเป็นเพื่อนเธอ
ไม่
เฮ้ย
เอง เอ้าปิดไปแล้วเอ้า
นายกล้าหาญมากเอ็ดก้า
<laughs> ต่อหน้าต่อตา
<laughs>
เอ็ดการ์กลับถูกไหมอะเอ็ดการ์
ไม่นะเอ็ดก้า
ไปรับแป๊บ
อุ้ย ศพหาย
เอาแล้วเราทำไงต่อ
อ้าว
ก็รอใช่ไหม
ต้องมีประตูที่เปิดสิใช่ไหม
เฮ้ยเอ็ดก้า
มันต้องมีประตูเปิดนั่นแหละ
เอ อยู่ไหนเอ่ยอ้าว
ฉันกำลังไปรับน่ะ
อ้าว
นี่ไง
อ้าว
ว้าแล้ว
อ้าว นี่ไง
จะบอกนะจริงๆเราไม่ต้องไอ้ sacrifice ก็ได้อะ
เอ็ดก้าอยู่ไหน
นั่นน่ะสิ
อยู่นี่อยู่นี่เอ็ดก มาเร็ว
สองคนมาหรือยังคะ
กำลังไปรับน่ะส่วนส่งหน่วยแพทย์ไปรับอยู่
<coughs> โอเคค่ะ อย่าโวยวายได้ไหมฮะ
อุ๊ย
หยุดโวยวายสิ
กลัว
แถวนี้มันมีคนโวยวายน่ะ
นี่ใครโวยวายอ่ะ
ต้องมาจากห้องขังนั้นแน่เลยอ่ะไอห้องขังเม่นน่ะ
โอ้โหงั้นเหรอ
ยิงไปตั้งหลายดอกไม่ตาย
เออแม่
Two thousand years later.
คิดถึงแล้วเนี่ย
โอ้ยคิดถึงเม่นจังเลยน่าชวนเม่นมาเล่นด้วยลืมเลย
เออ
เออ
จริงๆเดี๋ยวนะ
แค่นายไหวหรือเปล่านายเข้าไป
หืม
ไหว
นอนในนี้ได้นะ ฉันจะแบกนายไปเอง
<chuckles>
แล้วแล้วไงต่ออ่ะอ๋อมันมีทางลงเหรอ
นายนอนเถอะ
ทำไปต่อ
ไปเข้าไปทีละคน
ต้องลงจริงเหรอวะ
เอาไปเลย
มาแล้วพี่ตามตูดมาแล้วเลน ตามตูดมาแล้ว
เออ
วู้ฮู้ แล้วไงต่อวะ What's next?
เออนี่ห้องอะไรเนี่ย
โอ้
Do it เขาบอกว่า do it
just do it
do it
ควักควักปืนรอ
do it
ปืนรอ
ทำไมมันเหมือนจะมีอะไรสักอย่างแล้วเนี่ย
อ้าวพูดถึงเม่นแม่งก็มาเลยเม่น
อ๋อ
เนี่ยเม่นไม่แวะมาหาพี่อ่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เออ
เม่นแกลลี่มอสแกลลี่มอสแกลลี่มอส
ลืมไปเลย แกลิมอดแกลิมอดแกลิมอด
Garry's Mod เหรอ
ใช่เอ้าเอาวาร์ปเอ้า
เฮ้ยเอาเอา
อ้าวอ้าว
เอาหลุด
เอาเอาเรียบร้อย
อ้าวอ้าว อ้าว
อ้าว
อ่ะ
รัน
เอาพี่รัน
อ้าว
อ้าว
แม่นมารันหลุดเลย
อ้าวทุกคน ไม่ไม่ไฟดับก็เน็ตหลุดรันตอนเนี้ยทุกคน
อ้าว ผมขอโทษแล้วกันที่ผมมาแล้วเขาหลุด
แล้วทำอะไรรอรันดีวะเนี่ยชิบหายแล้ว
อ้าว
เราตัดฉากจบเลยว่ะ
โดนตัดจบอ่ะยังเล่นไม่เสร็จเลย ความสนุกยังไม่จบเพียงเท่านี้รอติดตามต่อใน อี พี สามจ้า ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ